เจ็ดหมื่นสามพันเออเจ็ดหมื่น สามพันห้าร้อยแปดสิบเก้าบาท เงินบำรุง งาน หมื่นก็สองร้อย เงินครับ พระพุทธตลอดเข้าพรรษาเงิน เงินเข้าพรรษาเนี่ยเงินอย่างประมาณวันเนี้ย อ่า
อันนี้อันใหม่
เงินตีใส่ใส่
ที่ ดูตราบดู
ขันนี่นะ แปดพันสามร้อยสามสิบสี่บาท เงิน เงินพระพุทธ เข้าวันงานกฐินสองพัน รับเงินมาแห่ง วันที่สิบหกพฤศจิกาเจ็ดร้อยสิบบาท เงินกฐินเงินผ้าป่ารวมกัน สามแสนแปด หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท อันขายกล้วยร้อยสาวก็เอาใส่เลยฮะ ขายน้ำ สิบแพ็คสามร้อยบาท ค่า ได้เงินคืนจากการทำกับข้าวหนึ่งร้อยบาทรับเงินพระพุทธจากเจ้าอาวาสถึงสามพันบาท รับค่าอาหารโรงทานจากกรุงเทพ แปดพันบาท รับค่าอาหารเพลจากกรุงเทพ สองหมื่น บาท เมื่อเมื่อวันที่เก้าธันวา ซองเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาท ของอาจารย์สายทอง เงินค่ามัดจำมีดสองพัน อันนี้เงินห้าคืน รายรับนะ เงินห้าเปอร์เซ็นต์ขายมีด ด้ามหนึ่งห้าสิบบาท รับเงินพระพุทธสองร้อยป้าปิมปาติมาตานหาตานหาร คนเท่าวันนั้นสองร้อยบาท วันที่สิบธันวารับเงินจากตัดหวายลูกนิมิต วันที่เฮา ตัดลูกนิมิต ได้เงินรวมสองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบสองบาท รวมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เงิน กลางวัดเงินอย่างเข้ามาเนี่ยที่อยู่ที่อันแม่นงเนี่ย เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดบาท เอารายจ่าย รายจ่ายค่าแสดงค่าอาหาร เมื่อวันที่สิบสองธันวาเนี่ย มาเป็นรายจ่ายรวมทั้งหมดห้า ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบบาท ค่าไฟหมื่นกับห้าร้อย ค่าอาหารเพลสองหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย และ อื่นๆนี่อื่นๆนี่คืออะไร เห็นสี่ร้อยเออสี่หมื่น เห็นสี่หมื่นกับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท รวมรายจ่าย ตึงหมด เป็น สี่แสนเก้า สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่บาท จากรายรับทั้งหมด เจ็ดแสนสี่สามพัน สามพันป่ายเนี่ย เอาสี่แสนนี้ไปไปลบ ต่อที่เหลือ เหลือเงินทั้งหมด สองแสนห้าพันเออสองแสนห้าหมื่น สามร้อยหกสิบสามบาท เดี๋ยวนี้จัดการจัดงานไปเรียบร้อยแล้วยังเหลือเงินอยู่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย สองแสน ห้าหมื่น สามร้อยหกสิบสามบาท อันที่รายได้ที่เพิ่งที่เกิดขึ้นแหม เนาะ ที่ไม่ได้เอามาลงนี่มันก็มีมันมีเหตุก้อนอยู่ตรงป้าปีนเหมาะ เงินพระเจ้า เอาไปส่งผู้หมด ไม่ได้ลงเนาะ เออ เออมันมีกาไฟกาอย่างไง กติกาบ้านเฮานี่ เวลาเปิ้นเอาศพมาไว้มันมีเงินพระเจ้า เงิน พระเจ้าเตียพระเจ้าพระธรรมมาคืนเนี่ยที่เปิ้นมาสวดมาเทศส่วนนั้นเป็นของวัด วันเอาศพไปเสีย อย่างใส่ตู้ห้าร้อย พระเจ้าได้ห้าร้อย พระธรรมห้าร้อย ครัวกรรมอีกห้าร้อย มันก็ได้พันห้าอย่างศพที่ผ่านมาเนี่ย วันสุดท้าย แล้วก็เปิ้นก็หอมวัดมาแหง หอมวัดเขาบอกมาได้ ตั้งกฎเกณฑ์ไว้ว่าศพละสามพัน มันบอก
ตั้งไว้
ฮะ
ตั้งไว้
ตั้งไว้สามพัน ค่าไฟคืนละร้อยไม่ใช่ครับเวลา เปิดมาถามพอได้อู้เปิดมันเหมือนกัน ก็เอาตามนั้น เพราะว่าเอามันของหน้าหมู่ ถ้าอู้บ่เหมือนกันก็เดี๋ยวเอาไปฟังแล้วมันโทษ เจ้าภาพที่เปิ้นมาไว้ อ่า คือนี่มันรวมเบ็ดเสร็จอยู่ในนี่ ที่เปิ้นเอาหอมาสามพันก้าไฟคืนละร้อยเอาไว้กี่คืนเหลือขึ้นมาตามนั้น รายรับเขาก็คือ เงินพระเจ้า เงินพระเจ้าพระธรรม วันศพไปเสีย ส่วนเจ้าภาพเปิ้นนี้เยียดอย่างไรเปิ้นนี้เลี้ยงอย่างไรเปิ้นเรื่องของเปิ้นเขาก็บริการเต็มที่ละ เขาเหมือนเปิ้นได้ว่าเอา ว่าเขาคือมันเสียหาย เพราะมันต้องไปโดยการตึงหมู่เพราะว่าที่มันถ้าเปิ้นว่าขึ้นมามันกระทบมันบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจศรัทธาเนาะ ก็เลยอู้กันปรับความเข้าใจ เมื่อคืออันใดเนี่ย เปิ้นมาว่าเอาผิดป้องบอกใจกันซึ่งเจ้าภาพที่เปิ้นเอาศพมาไว้ ก็เข้าวันนี้ กระซบได้ศพของอาชัยได้หกพันสองร้อยห้าสิบ อ่า ก็เข้าวันนี้ได้เห็นสามพันหกร้อยหกสิบ วันนี้นะ ยอดเงินตัวนี้ที่เริ่มเพิ่มจากนี้ไป ไอ้เงินก้อนเก่านี่ จบ เอาไปเข้าบัญชีอ่ะแล้วก็เริ่มนับใหม่ เนาะ เอาตามนี้นะ คือมาเออเริ่มปีใหม่เพื่อไปเป็นปีเป็นปี มันต้องขึ้นมาคาราคาสั่ง ตัดไปเลยเป็นปี ปีนี้ได้ตาอี้จบ เอ่อเริ่มใหม่คือเริ่มสีนี้เป็นต้นไป เอ่อเริ่มตั้งแต่ศพไอ้ชายนี้ไป เนาะผู้รักษาเงินก็คือ กรรมการที่เขาได้ตั้งไว้ ก็ เป็นห่วงนี่บ่ได้เรื่องเรื่องเงินทองเราหมดเกี่ยว เขาอู้เพื่อปรับความเข้าใจคือศรัทธาแบบ เมื่อฮื้อไผได้ว่าผู้ศรัทธาเมื่อไผไม่ได้มาว่าผู้วัดเขา เพื่อเข้าใจอย่างนี้ เข้าใจว่าไหนได้ยินก่อน อ่าโอเคศรัทธาเขาที่มาวันนี้มี สามสิบ หกสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดคน ตึงหมดเดิม ผู้ชายมีเรีย มีแล้วสอบมาแบ่งยาละมีแล้ว มันเขียมเนาะ ถ้าทางเขามันกลายเป็นชนกลุ่มน้อยไปแล้ว เอ่อแล้วก็ วัดมันกว้าง บันพอตั้งหน้ายังตั้งหลัง ตั้งหลังยังตั้งหน้า ก็ เอาเอาบัญชีไปไปเก็บ แล้วก็อัน ขอซื้อสปอร์ตไว้ ใหม่เนอะแต่ว่าไปชอบซื้อไส้มันละได้ มันหมดสมัยละเพิ่นแบบไปขายละ พระเจ้าไฟมันได้ซองหน้าเปิ้น พอซองมันงาม คือเปิ้นหน้าแจ่มคือใสเหมือนโคตรบ้านเอามันคือแต่งหน้าแต่งตามันหน้ามันใส มันลบความเท่าได้หรอกเนาะ <laughs> เท่าแล้วก็แต่งตัวมันงามๆไปไหน แต่งตัวมางามคุณก็ว่าเออ บ้านป่าชีวิตละมียังละ แล้วก็ รายการต่อไป ที่ตุ๊กที่เขาอู้ คือเรื่อง แปลงเมนเผาศพ อ่าทั้งฝ่ายสงฆ์ มีตุ้นลุงเป็นหัวหัวโป้เป็นหัวหน้า เนาะแล้วก็ฝ่ายฆราวาสคือหมู่เฮาเป็นเจ้าภาพหมดทั้งหมู่บ้านมันเป็นของหน้าหมู่ เป็นบ้านหลังสุดท้าย ยากดีมีจน มีล้นฟ้า ตายแล้วไปได้แต่ล่าง คนเขาเกิดมา เขามีมีจิตใจ ร่างกายเขาเนี่ย เขาไปเจ้าคุณมา พอถึงเวลาเนี่ยเหมือนรถยนต์นั่นน่ะมันหมดสภาพ มันก็ต้อง จิตใจออกไปแล้วตายไปแล้ว ร่างกายมันพิษมันต้องซ่อมที่เผา คือไปที่เผาที่ไปเหี่ยว แล้วทีนี้ เปิ้นหอมมาแล้วน้องมิตรฮื้อมาตั้งห้าแสน ตึงบ้านเฮาเนี่ย มีเก้าอยู่แล้วห้าแสน วันนั้นมี ที่อยู่หิมคลองชลประทานหอมมาปันเปิ้นมาหอมที่ตุลุงตุลุงมาเออ ตุกกำนันละ ได้เห็นปันละ แล้วก็ เฮาเนี่ยแบ่งเมน เขาเคยเจอหมู่เทศบาล เพราะเทศบาลนี่เปิดมาดูแลไปเที่ยวเขาละ เปิดมาให้ความหวังว่าตีซอกเงินมาเอื้อ ส่วนที่เหลือ แต่เมื่อใดบอกโอ้ เพราะว่า นายกนี่มันนิมนต์สิบปีบาทนิมนต์ละ มันต้องเอาเข้างบประมาณ เข้างบประมาณของปีนี้ปีหน้าปีไหนที่จะใครออกดอก เขาเขาท่ามาได้แล้ว เพราะว่าคนมันตายไปทุกวันมันต้องการตีเผาตีดี มันนั่นหมู่เขาต้อง มีถึงห้าแสนละ คนตึงบ้านสองบ้านปะนั้นก็จังกระดาษมีปัญญาแปลกละ อ่า ก็เลย ขอเชิญชวนจักชวน พี่น้องศรัทธาตึงหมู่ตึงมวล เพราะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราต้องไปใจหัน เราต้องไปเผาหัน เผาร่างกายเขา เนาะ แต่การเผานี่มันใจหลัว ควันมันขโมงลงเขงเป็นไปทั่วว่า ถ้าเขาแปลงให้มันดีควันก็ไปขึ้นไปข้างบนมันที่ไปได้เหม็นเข้าบ้านเข้าเมือง แล้วก็มันก็เป็นคือมันสะอาด ก็ขอขอเชิญชวนหมู่เฮาเป็นเจ้าภาพ อ่าเป็นเจ้าของร่วมกัน นะเพราะมันมีพระ เป็นหัวโป แต่ว่า ผ้าป่านี่ตั้งได้ แต่ว่าทำตามเจตนาที่เอาเมื่อใด เอาร่างหนังสือไปห้ามว่าขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน สร้างเมรุเผาศพณสุสาน บ้านป่าลาน โดยมี สุเจ้า เป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายฆราวาสก็เอาชื่อหมอที่พิมพ์มาแบบ แบบไป หนังสือ ไอ้ผ้าป่ากฐินเนี่ยแบบลักษณะแบบนั้น แล้วก็ ไปตั้งต้นผ้าป่ามา เอาไอ้ที่ กลางบ้านกาเอากลางบ้านต้นกาแห่กันมามาตาน ตานโดยผ่านบัญชีวัด เพราะว่า คนใดตานมาแล้วคนที่ต้องเสียภาษีเนี่ย มันต้องใช้ใบอนุโมทนาบัตร คนที่เสียภาษี ที่มีสิทธิ์เบิกภาษีได้ มันต้องผ่านวัด วัดก็จะออกหนังสืออนุโมทนาบัตรเอาไปหักภาษีได้ ถ้าแผงผ้าป่าสมทบทุนในการสร้างไปเที่ยวเอง มันไปเบิกเงินภาษีมาได้ เงินที่ห้อมไปมันก็ไล่บอย เอาเอื้อผลประโยชน์เพื่อกับคนที่เสียต้องเสียภาษี อย่างป้าพันนี้เนี่ยหมู่ข้าราชการ คุณต้องไปเสียภาษีทุกปี เนาะเสียภาษีสองหมื่นเนี่ยพอมาสองหมื่นได้บุญ มันต้องเสียภาษีละ เงินสองหมื่นนั่นกลายเป็นเงินบุญสำหรับตัวเก่า อันนี้เอื้อประโยชน์ด้วยกัน และเงินที่รวบรวมได้ เอามาเปาะห้าแสนเนี่ย ห้องศาลามาจะขออนุญาตเทศบาล ลงมือแปลงเลย ถ้ามันได้นัก หนาป่าบ้านได้นักกว่านั้น เสี่ยงไปล้าน สมมติได้ล้านห้าพันห้านะเอาฝากไว้ประจำเป็นกองทุน เพื่อเอาใจกับงานศพ เอ่อเอาผลดอกมันมาเงินมือสูญหายตายจาก ถึงเวลาคนตายมา เอาไปหอมเปิ้ล เอาดอกมาไปหอมศพแล้วปั่น การมันได้นักก็กำปั่นศพในปั่นปั่นปั่นเป็นกองทุนไปเหี่ยว โดย ต่อไปเขาไม่ได้ใช้ละเงินก้อนนี้ ก็เป็นกองทุนละว่าท่าน โดยที่ว่า ส่วนไปเหี่ยวที่มันลุกมันเสีย เทศบาลมีหน้าที่ต้องมาแบ่ง ส่วนกองทุนนี่มันจะมาประสูญหายจากจากละ อ่าก็ คือคือสถานเข้าใจนี่นะ แล้วก็บอกต่อโดย และหนังสือนี่กำลังรีบไปพิมพ์ แล้วก็ค่อยแจกไป เนาะ อัน ถ้าสิบสองล้านเขาถูกหวยนะ เขาไปคู่หมู่เขาหอมอยู่ เปิ้ลเหมือนแปลงคนเดียว นี่เขาเอาใจ กับหมู่เขาเนี่ยคือน้องมิ้นเปิ้ลเจตนาเปิ้ลก็อยากแปลง อ่าแล้วนี่ตอนแรกไว้หนึ่งล้าน แล้วก็เปิ้ลขึ้นมาห้าแสนก็ขอบคุณอย่างยิ่งละ เป็น เป็นต้นทุน ถ้าหมู่เขา ตึกสองบ้านเนี่ย ที่ได้ไปประชุมบ้านจักรดานครับ ได้อู้ยังหมู่อู้หมู่เขาฟังเนี่ย เปิ้ลที่ประมาทเปิ้ลที่ดูถูกบ้านเขาว่า สตางค์เขามีแล้วตั้งห้าแสนเปิ้ลพูดไปหมดละ เออมันมีปัญญาแปลก หรือว่าหมู่เขากระจอก เสียรุ่น บ้านปลาลาน เนาะก็คือเข้าใจตามนี้ อ่า อันคนที่มาหาได้ มันดึงได้ ให้มาก ก็ได้มาก เนาะเหมือนเหมือนเขามาวัดมาได้บุญมาสั่งสมบุญไว้ มาได้กินจาตินี้ก็ว่าจาติหน้า อันนี้เจอจวนกันไว้อย่างนี้ อันคน ที่มาเนี่ยแต่ว่าด้วยความยินดี มาไหว้พระไหว้ได้บุญปิกไปตื่นอกตื่นใจ อย่างเราไปกุมบาตรเพิ่นท่าใส่บาตรทุกวันเพิ่นต้องการ บุญทุกเช้า ก็เลยได้เอาเอาข้าวมากิน อ่ามาได้บุญหรือเปิดเอาปั่นปอนหรือเปิดเปิดก็ได้บุญมาเปิดเป็น ตีสุขอกสุขใจ ไม่ใช่ว่าเออทุกเจ้านี่มาเจ้าประกาศขวายหน่อย มันไม่ได้ใส่มาเที่ยงสตางค์เลยหรอกของกินมันสอบคำสาวอยู่เนาะ อ่าบางคนจะไปเข้าใจอ่ะ มีน้อยใส่น้อย ไม่ได้ กึดอะไรอย่างทุกเจ้าเขาก็ไม่ใจอย่าง กินเพื่อยังชีพก็อ้างก็ได้ กินก็ไปใจนักน้อยเดียวน้อยเดียวอ่ะ ก็เลยมาอู้ฟังอู้จาเรื่องเงินวัด เรื่อง แผงไปเที่ยว คือมันแลกไปเป็นอย่างเป็นอย่าง แล้วก็ ก็ แล้วนี่ก็ขวายมาอะละจะบอกบอกอู้เรื่องอื่นแล้วเนาะไทย เอ่อ คือไปทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่า อู้แล้วไปอย่างอันนี้ไปอย่างเนี่ย บางคนบอกเข้าใจ ก็เลยต้องออกมาอธิบายผู้ฟังอย่างนี้ ก็ ขอขอ ขอเอาเพียงตรงนี้เพราะว่าเขาได้ทำศาสนกิจต่อไป ก็ใจมีอย่างเงี้ย อ่า น้องใจรวยแบบลำไยก็หอมนักๆเลยอันนู้นนะ